สุธัมมัง อนุกัมปิมังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โยจะวัสสตังชีเว ตุสิโตหินะวิริโย เอกาหังชีวิตังสโย วิริยารัมภโตทันหันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในวิริยกาถา ว่าด้วยความปรารภความเพียร เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีอุทิศเป็นทักขิณานุปทาน ให้กับคุณโยมบุญสุขทรงประยูรที่จากพวกเราไปแล้ว ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ก็ขอความ เจริญสุขสวัสดีสมบูรณ์ผลพิพัฒนมงคล จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคน ซึ่งในวันนี้ก็นำโดย คณะเจ้าภาพ ซึ่งก็มีคุณโยมปทุมทิพย์อามหยดย้อย แล้วก็ เพื่อนสนิท มิตรสหาย บุตรหลานธิดาทั้งหลาย ก็เรียกว่ามาร่วมใจ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ สำหรับคุณ คุณโยมพ่อบุญสุของค์ประยูร ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่จากพวกเราไปแล้วจะเห็นน้ำใจก็ตอนตาย ตอนเป็นนี้ก็ จะเห็นความดีงามกัน ตอนตายก็จะเห็นน้ำใจกัน คุณพ่อบุญสุของค์ประยูรนั้นก็เรียกว่ามีอายุถึงเจ็ดสิบสามปี ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นอายุที่มาก ก็ ป่วย เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมาหลายปี นอนอยู่กับที่ สุดท้ายก็ต้องมาถึงวันนี้คือ วันที่สิ้นลมแล้วก็ คนภายหลังก็มาทำบุญทำกุศล อุทิศเพื่อที่จะให้สำเร็จ เป็นกุศลแก่ดวงวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายนั้นก็อย่าประมาท ชีวิตก็ทุกคน ต้องมีวันนี้ วันที่สิ้นลมหายใจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เกิดขึ้นมาเนี่ย ความตายชายนารีหนีไม่พ้น ยากดีมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ทีนี้ คุณโยม พ่อบุญสุขที่จากไปแล้วก็เรียกว่าจากไปดีแล้ว เป็นการสิ้นขันธ์สิ้นสังขารสิ้นความทุกข์ในชาติหนึ่งภพหนึ่งถ้ากุศลมากชาติต่อไปก็สบาย ถ้า อกุศลมากชาติต่อไป ก็เรียกว่าลำบาก เราทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ก็พยายามอย่าประมาท บำเพ็ญกุศลให้มากไม่ว่าจะเป็นทาน ศีลภาวนา ต้องรีบสร้างรีบทำ เพราะว่าชีวิตเนี่ย เป็นของนิดเดียวเองยิ่งใน ปัจจุบันเราก็จะเห็นข่าวต่างๆที่เรียกว่าข่าวเครื่องบินตก ที่แอร์ไลน์ของประเทศลาวก็ตายยกลำเลย ไม่ว่าที่จะเป็นเชียงราย ไปทอดกฐิน ก็ตาย เกือบยกรถบัสเลยทีเดียว อันนี้ก็เรียกว่าตายหมู่กันเยอะแยะ แล้วเราล่ะอย่าไปคิดว่าความตายมันอยู่ไกลเพราะว่าความตายนั้นมันอยู่ใกล้ๆเรา ถ้าว่าเราประมาท ความประมาทก็จะทำให้ขาดสติก็จะเจอความตายได้ง่าย เราก็จะเห็นว่าไม่ใช่มีแต่ ศพของคุณพ่อบุญสุขอย่างเดียว ทั้งศาลาซ้ายศาลาขวาเนี่ยก็เรียกว่า มีคนตายทั้งนั้นเลย แล้วที่เมรุแห่งนี้ก็เรียกว่าเผาแล้วเผาเล่าเฉพาะปีนี้ก็เรียกว่า เป็นร้อยร้อยกว่าศพแล้ว ก็เป็นจุดนัดพบกันเป็นอนุสติที่จะให้เราระลึกถึงความตาย เพราะว่าความตายถ้าระลึกไปแล้วมันก็จะสบาย ถ้าคนที่มีความดีงามอยู่แต่ถ้าคนมีบาป มีความชั่วประพฤติอยู่เนืองนิดพอคิดถึงความตายแล้ว ก็จะเกิดความขลาดกลัว ไม่อยากจะตาย แล้วก็ แสวงหาอุบายต่างๆนานา ยิ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าแม้แต่ประมุขสงฆ์สมเด็จพระสังฆราช ท่านก็ นิราชจากพวกเราไปแล้วแต่ท่านก็ให้ แต่คำคมไว้บอกว่า ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ว่าสำคัญนัก น้อยนักแต่ว่าสำคัญนักก็คือว่าถ้าเรา มีโอกาสอยู่ โอกาสของเราที่จะสร้างสมคุณงามความดีได้ ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา ถ้าเรารีบสร้างรีบทำโดยไม่คิดจะรอพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีลมหายใจอยู่แล้วก็ได้ ต้องรีบสร้างรีบทำเสียเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ในขณะที่มีจิตใจมีความรู้สึก สภาพที่เป็นกุศลนั้นจะติดตามตนไปเหมือนกับเงาติดตามตนไปฉะนั้น ถ้าว่าเป็นบาปบาปก็จะติดตามตนไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการความสุขก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศล เพราะว่าบุญกุศลนั้นก็จะทำให้เราถ้าเรารักษาศีล ห้าม เราไม่ค่อยฆ่าสัตว์ชาติหน้าเราก็จะเป็นผู้มีอายุยืน เราไม่ค่อยลักทรัพย์ชาติหน้า เราก็จะมีทรัพย์สมบัติที่มั่นคง เราไม่ค่อยประพฤติผิดกาเม ชาติหน้าเราก็จะมีครอบครัวที่ มีความซื่อตรงมีรักเดียวใจเดียว เราไม่ พูดเท็จ ชาติหน้าเราก็จะเจอคำสัตย์คำจริงมีเพื่อนมีสหายก็เรียกว่าเป็นคนที่มีคำสัตย์คำจริง ถ้าเราไม่ดื่มของมึนเมา เราก็จะทำให้มีสติมีปัญญา ชีวิตมีความไม่ประมาทอยู่กับตัว ความตายก็เรียกว่า ไม่ต้องไปกลัวอะไร ถ้าว่าเราประมาท ประมาทก็คือว่าขาดสติ อย่างเขาบอกว่าสโลแกนบอกว่า ตั้งสติก่อนสตาร์ท ถ้าเราลืมตั้งไปก็อาจจะว่าโค้งไหน ก็ไม่แน่ พอไม่แน่อันนี้ก็คือว่าบาลีก็บอกว่าปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทนั้นเป็นหนทาง ให้เรานี้ประสบกับความตาย เพราะฉะนั้นไม่ประมาทตัวเดียวเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญนักเป็นสิ่งที่เล็กน้อยนักแต่ว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้มันมีอยู่ในจิตเป็นประจำเป็นนิสัยเนี่ยทำได้ยาก เกี่ยวกับความตายเนี่ยบางคนเป็นอยู่ก็อยากตายก็มี บางคน เรียกว่า เบื่อกับชีวิตอยากจะตายฆ่าตัวตายหลายวิธีโดดตึกตาย โดนลงน้ำเพื่อที่จะให้จมน้ำตาย บางคนก็ผูกคอตาย ยิ่งในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกัน สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ กรุงสาวัตถี วิหารเชตวันประเทศอินเดีย สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว ในสมัยนั้นพระพุทธองค์ก็เทศเรื่องความตายเรื่องชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ชีวิต ถ้ามันเป็นสภาพที่น้อยนิดถ้าเราประมาทแล้วชีวิตนั้น ก็เหมือนกับคนที่ตายแล้วถ้าเราไม่ประมาทชีวิต ถึงตายไปแล้วก็เหมือนกับผู้ที่ยังไม่ตาย แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เทศไปเรื่อยพรรณนา อานิสงส์ของการออกบวชว่าออกบวชนี่มันดีมีโอกาสรักษาศีลมีโอกาสประพฤติธรรม ปรากฏว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีพอมานั่งฟัง ก็เกิดความเลื่อมใส ก็ตนเองก็ยังไม่มีครอบครัวก็เลย ออกมาบวชพอออกบวชมา ก็มาเรียนกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติ พอประพฤติปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที ก็เกิดความเบื่อหน่ายคิดว่าเอ๊ะ อยากจะสึกสึกดีกว่าเพราะว่าบวชไปก็ไม่มีประโยชน์มรรคผลนิพพานก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นมาได้ ก็เลยเกิดความคิดที่อยากจะสึก แล้วความคิดชนิดหนึ่งก็เกิดมาห้ามเอาจะสึกเลย ตายในความเป็นพระเนี่ยมันดีตายแล้วได้ไปสวรรค์เป็นความตายที่ดีงามเป็นจุดสุดท้ายของชีวิตที่อยู่ใน ภาพ อยู่ใน สังคมที่เขามองว่าเป็นสิ่งที่สูงเป็นสิ่งที่ สมควรที่จะสละชีวิตเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งการบวช ท่านก็เลย คิดจะทำยังไง ก็เลยคิดอยากจะตายตายในความเป็นพระตอนเป็นพระอยู่เนี่ยตายตอนนี้ดีกว่า ก็เลยหาอุบายแห่งความตาย ก็ปรากฏว่าในวันนั้น พระในวัดเชตวันก็ไปจับงูงูเห่า ตัวใหญ่มาก อาจับมาก็เอามาใส่หม้อไว้แล้วก็ปิดฝา ท่านก็เหลือบไปเห็นพอดี พอเห็นงูท่านก็เลยไปขอพระบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว พวกท่านจะไปไหนเนี่ยบอกว่าจะนำงูไปปล่อยในป่า บอกว่าขอผมแต่เดี๋ยวผมจะนำมันไปปล่อยเอง พระก็เลยให้มาท่านก็นำไป พอนำไปในป่า ท่านก็คิดว่าจะให้งูตัวนี้กัดตัวเองแล้วก็จะตาย จะมรณภาพในในภาพพระนี่แหละ ก็เปิดฝาหม้อแล้วก็เอานิ้วแย่ไปในปากงู ปรากฏว่า งูตัวนี้ ในอดีตชาติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไว้ว่าเขาเคยเกิดเป็นคนรับใช้ ของพระองค์นี้ พอเกิดเป็นคนรับใช้ก็ยังมีกลิ่นอายของนายและบ่าวอยู่ พอมีกลิ่นอายอยู่งูก็ไม่กัดไม่กล้ากัดนาย แย่ยังไงมันก็ไม่กัด ท่านทำจนหมดวิธี ก็คิดว่างูตัวนี้มันเป็นงูบ้านเป็นงูเรือนไม่มีพิษ ก็เลย ปล่อยไปปล่อยไปก็ถือหม้อกลับไปในวัด ก็ไปเล่าให้ พระที่เป็นเพื่อนกันฟัง พระก็บอกว่านะงูเห่า โลบ้าโลบ้า งูตัวนี้กัดแล้วก็ตายทุกราย ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่งูเห่ามันเป็นงูเรือน ผมแย่มือเข้าไปในปากมันก็ไม่กัด พระก็บอกว่ามันเป็นงูเห่าจริงๆแล้วก็มีพิษจับยากด้วย ก็ชูแม่เบี้ยแล้วก็ชูคู่คู่อยู่ ต้องจับกันหลายคนก็จะจับได้ แล้วทีนี้ท่านก็หาอุบายแห่งความตายด้วยมา จนมาในวันหนึ่งก็เรียกว่า มีมีช่างตัดผมเขาเข้ามาในวัดเชตวัน เข้ามาเขาจะตัดผมให้พระสมัยก่อนเนี่ย ก็เรียกว่ามีช่างตัดผมที่คอยตัดผมให้พระ เขาก็เอามีดโกน มาสองเล่ม ท่านก็มองดูก็เห็นมีดโกนเนี่ยมันมันขาววับเชือกคอนี้ก็คงจะ ขาดดี ท่านก็อยากจะตายนะอยากจะตาย พออยากจะตายก็พอช่างกระบบเผลอ ท่านก็เลยไปไปหยิบเอามีดที่ยังไม่ได้ใช้ก็หยิบไปก็เอาไปในป่าเอาคอพาดต้นไม้ แล้วก็จะเอามีดเนี่ยปาดคอตนเอง ก็ระลึกว่าเราตั้งแต่บวชมาเนี่ย ได้ทำความดีในศีลสมาธิปัญญานี่มามากแค่ไหน พิจารณาไปพิจารณามาก็เห็นว่า เราเนี่ย ตั้งแต่บวชมาศีลของเรานี่บริสุทธิ์เหลือเกินไม่ด่างไม่พร้อยเลย สมาธิก็ดีเหลือแต่การบรรลุธรรมนิดเดียวที่ไม่บรรลุ ท่านก็เกิดปีติขึ้นมา ไอ้ปีตินี้มันสำคัญนะ ญาติโยมคนไหนถ้าปีติเกิดขึ้นมาในใจ ก็ให้รู้ว่า ธรรมะกำลังเกิดอยู่ใกล้ๆตัว ท่านก็รู้ว่าธรรมะเกิดอยู่ใกล้ๆตัวท่านท่านก็ข่มปีติ แล้วมีสติอยู่ไม่ไม่เยื่อใยในกายและชีวิตถอนอุปาทานในกายและชีวิตได้ ก็ปรากฏว่าได้ธรรมะตรงนั้นเองสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทันที พอตัดกิเลสได้ก็ ถือมีดโกนมาให้ช่างตัดผม ก็บอกว่า เนี่ย ผมคิดว่าจะไปเชือดคอตาย แต่ว่าพอไปถึงกิ่งไม้ ก็เลย ทำลายอนุสัยที่เป็นโลภะโทสะโมหะในใจเนี่ยขาดเสียสิ้น ตั้งแต่นี้ไปไม่มีการคิดจะฆ่าตัวตายแล้ว แล้วก็เล่าให้พระฟัง พระก็เลยไปทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า หลวงพี่องค์นี้นี่ขี้โม้ มาบอกว่าตนเองสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ลูกของเราเนี่ย ไม่ได้โม้ ลูกของเราเนี่ยพูดความจริง แล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ถามว่าทำไมเขามีอุปนิสัยแห่งธรรมะอยู่ทำไมจึงคิดอยากจะตาย ให้รู้ว่ามันมีเหตุอยู่ในอดีตเหมือนกัน อย่างในเรื่องของพระองค์นี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าที่คิดจะตาย เป็นพระเหมือนกัน แล้วก็มีพระเพื่อนกันรูปหนึ่ง ก็ เรียกว่า มีบาตร มีจีวร ท่านก็เลยไปบอกว่าจะสึกไปทำไม ประพฤติปฏิบัติธรรมดีกว่าคฤหัสถ์ให้เป็นสภาพที่คับแคบ สึกไปแล้วก็จะต้องเสีย ปรากฏว่าท่านฟังไปฟังมา ก็ไม่สึก แล้ววันหลังนี่เพื่อนกันก็เอาบาตรไปขัดที่ริมฝั่งแม่น้ำ ผมจะให้บาตรแก่ท่าน ท่านก็เลยเกิดความโลภอยากได้บาตรอยากได้บริขารทั้งหลายของพระเพื่อนกันถ้าพระเพื่อนกันสึกไปแล้วก็บริ คิดว่าเอ๊ะเราจะไปห้ามท่านทำไมอยากสึกก็สึกไป เราก็จะได้บาตรใหม่จะได้จีวรใหม่ ก็ก็เลยภายหลังก็ไปพูดยุเพื่อนบอกว่าเอาสึกไป อ่าไม่มีเพื่อนสึกไปนี่ยังมีลูกหญิงชาย ที่เคียงกายคอยถาม สุขทุกข์คอย ยิ่งอ้างว้าง แล้วก็เวลาตายก็ตายคนเดียวเงียบเหงา ไม่มีความสุขหรอกพาเพื่อนกันพอได้ยินนี้ทำไมสมัย ก็เลย อยากจะสึก พออยากจะสึกพิจารณาไปพิจารณามา ก็เอ๊ะเพื่อนเราทำไมพูดไปพูดมาอย่าง แต่ด้วยอานิสงส์ที่ไปพูดอยากจะให้ พาเพื่อนกันนี้ อยากจะสึก อานิสงส์นั้นก็เลยติดตามมา ในชาติ อยากจะสึกเหลือเกินพระองค์นี้อยากจะสึกเพราะว่า อานิสงส์ที่เคยพูด พรรณนาความเป็นคฤหัสถ์ ด้วยคำพูดชักชวนนั่นเองก็เป็นเป็นบาป ที่ติดตามมาทำให้ท่านเนี่ยคิดอยากจะสึก คิดอยากจะตาย ก็เหมือนกันนะถ้าใครไป อายุยงใครไว้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ระวัง ผลของมันระวังบาปที่จะติดตามมา เราไปชักชวน ความไม่ดีงามก็จะติดตามเรา ถึงเป็นสภาพที่รู้ได้ยากแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยชี้บอกได้ขาดเลย แล้วพระพุทธองค์ก็บอก ความเพียรไม่เกียจค้าน เหมือนพระรูปนี้เนี่ยที่ท่านกลับอกกลับใจแล้วก็ ตัดอนุสัยกิเลสได้ เพราะว่า นี้ เป็นอยู่วันเดียวเนี่ยเป็นสภาพที่ดีกว่าเป็นความเป็นสภาพที่ประเสริฐกว่าคนที่เป็นอยู่ร้อยปีเนี่ยแต่ชีวิตไม่ได้ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสเป็นคาถา บอกว่าโยจะวัสสตังคีเย ภูสีโตหินะวิริโย หัง ซึ่งก็แปลว่า ผู้ใดหากมีชีวิตอยู่ร้อยปีแต่ว่าเป็นผู้เกียจคร้าน เป็นผู้มี ศีลภาวนาแม้เป็นอยู่ร้อยปีก็ไม่ประเสริฐอะไร สู้คนที่เป็นอยู่วันเดียวแต่มั่นในทานศีลภาวนาในความสงบ เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เห็นสภาพภายในของตนอย่างลึกซึ้ง คนชนิดนี้เนี่ยเป็นอยู่วันเดียว ธรรมะอะไรเลย แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ จบคาถาลง ปรากฏว่าพระได้ฟังนั้นก็ เป็นผู้ที่ปรารภความ กันเยอะแยะเลยแต่ท่านเหล่านั้นก็จากกันไปหมดแล้ว จนมาถึงยุคเราเนี่ยซึ่งเป็นยุคหลังๆแต่ว่า พระศาสนา พระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญเลย เราจะเห็นว่าไม่สำคัญไม่ได้ ในบางยุคบางสมัยที่ไม่มีศาสนา บอกว่าศีลห้านี่มันสีอะไรสีเขียวหรือมันสีเหลืองหรือ ไม่รู้จักหรือว่ามันสีแดงไม่รู้จัก แต่พระพุทธองค์มาบัญญัติศีลไว้ ว่า ห้ามดื่ม ของมึนเมา คนเราจึงรู้จักว่าศีลห้าเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างนี้แค่เฉพาะศีลห้าอย่างเดียว ทานศีลภาวนา ของเราก็เรียกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติชีวิตก็อยู่ในความประมาทไม่ปรารภความเพียรเป็นอยู่ก็เหมือนตายไปแล้ว ความเพียรเนี่ย ครับ ตายไปแล้วก็ชื่อว่าเป็นอยู่ ยังไม่ตาย เป็นผู้ที่เป็นอมตะเพราะว่ามีธรรมะ ที่